คนที่ยากจนที่สุดเมื่อมีธรรมสี่ประการนี้ เทวดาฟ้าดินก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจเขา นายสุภัทท กุฏิ ชื่อชื่อนี้ บางทีเขาเรียกชื่อนี้บางทีก็ใช้อีกชื่อหนึ่ง ชื่อว่าสุปปะ พุทธ กุฏิ คือเป็นคนโรคเรื้อน บางทีว่าสุภัททกุฏิบางแห่งก็เรียกชื่อแปลกๆกันไป เขาเป็นคนโรคโรคเรื้อนโรคขี้ทูด คือ มือเท้านี่หงิกงอกูด ขอทานน้ำเหลืองไหลเยิ้ม ขอทานเขากินไปวัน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  วันหนึ่งเห็นคนมาวัดมากๆเหมือนพวกเรามาเนี่ย คนขอทานก็ดีใจ ตรงนี้เราจะไปขอทานได้สบายๆคนเยอะแกก็มา แต่มาแล้วคนทั้งหลายเขานั่งสงบฟังเทศเหมือนในขณะนี้ แกไปไหนคนอื่นก็โบกมือไล่เพราะแมงวันตอมแกอยู่ตลอดน้ำเหลืองไหลเยิ้ม แกก็ไปนั่งอยู่ท้ายๆบริษัท นั่งอยู่ท้ายบริษัทนู่น หูก็ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าท่านก็แสดงธรรม สี่ประการนี้ ศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นเลื่อมใสในพระสงฆ์ในพระธรรมไม่หวั่นไหว มีปัญญาเห็นธรรมอันซื่อตรงอันถูกต้องตามธรรมชาติกฎเกณฑ์ธรรมชาติมีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญา อัฏฐลิโทติตังอหุอโมคันตัสสะชีวิตัง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวเรียกเขาผู้นั้นเป็นคนไม่จน ชีวิตของเขาไม่เป็นหมันทรัพย์ภายนอกให้ความสุขสะดวกสบายได้เพียง ร่างกายเพียงในโลกนี้ทรัพย์เหล่านั้นไม่สามารถถือนำติดตัวไปสู่ปรโลกได้ ไม่สามารถเป็น สิ่งที่จะเอื้ออำนวยไปจนถึงสวรรค์ถึงนิพพานได้แต่ทรัพย์ภายในอริยทรัพย์เหล่านี้เป็นทรัพย์ที่ผู้ใดจะมาแย่งมาชิงไปไม่ได้ไม่ใช่สาธารณะที่คนอื่นจะเอาไป และทรัพย์เหล่านี้อาทายคชติสามารถถือเอาไปได้ด้วย สู่ปรายภพโลกหน้า แกฟังแล้วแกก็เริ่มเข้าใจ สุดท้ายก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มากว่าวันนี้เราไม่จน เรากินไปวันวันหนึ่งพอถึงวันตายแต่จิตใจเราจะไม่ยากจนมั่นคงในพระรัตนตรัยเราเข้าใจแล้วว่าเราเกิดมายากไร้ขัดสนเป็นคนกายวิปริตจิตใจก็ยังไม่วิปลาสแม้จะยากจะจนก็เพียงภายนอกนี้เกิดมาจากความจริงอันหนึ่งเกิดมาจากผลวิบากแห่งกรรมที่เราได้กระทำมา ยอมรับความจริงอันนั้น เพื่อนเขาไปหมดแล้วนาย โรคเรื้อนคนนี้ ก็ไม่ไปนั่งเกิดปีติเกิดปาโมทย์เอิบอิ่มไม่โหยหาความอิ่มอื่นใดอาหารก็ไม่หิวแม้จะยังไม่ได้กินข้าวสายๆจิตใจก็เลยเปล่งอุทานขึ้นมา สุปพุทธกุฏินี้ก็เปล่งอุทานขึ้นมา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเข้าไปกราบเล่าเรื่องถวายพุทธเจ้าพระเจ้าบอกว่าบัดนี้เธอไม่จนแล้วนะเธอเป็นคนร่ำรวย เธอร่ำรวยยิ่งกว่าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองแผ่นดินปฐภาเอกรัชเชนะสัคคัสสะคมเนนวาสพโลกาอธิปัจเจนะโซตาปฏิพลังวลังยิ่งกว่าเอกราชใดๆในแผ่นดินยิ่งกว่าอธิปไตยใดๆในโลกล่ายิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ชั้นใดๆคือการเข้าถึงธรรมระดับนี้ที่เป็นองค์คุณโสดาบัน หลังจากนั้นเขาก็ร้องเพลงไปตามทาง ร้องเพลงสรรเสริญพระรัตนตรัย พระอินทร์ได้มาลอง ปลอมตัวเป็นคนร่ำรวยขี่ม้า ขี่ขี่ขี่รถม้ามามาบอกว่าเธอร้องเพลงอะไร สรรเสริญพระรัตนตรัยเธอจะไปไหนจะไปขอทาน ยังไม่ได้กินข้าวอะไรเลยวันนี้ ข้าจะไปฟังเทศน์และเพลิดเพลินอยู่ด้วย การฟังธรรมชื่นใจอยู่ในรสพระธรรม พระอินทร์ปลอมนี่ก็เลยบอกว่าคนโง่ ถูกหลอกลวงมาแล้วจากสมณะโคดมช่วยอะไรได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ชื่นชมอยู่สรรเสริญอยู่แต่เสร็จแล้วต้องไปขอทานเอาเถอะฉันจะให้เงิน หนึ่งพันกหาปณะไม่ต้องไปขอทานไปซื้อกินนะ แต่มีเงื่อนไขหน่อยว่าเธอเลิกนับถือพระรัตนตรัยเสียมิฉะนั้นจะเป็นเสนียดจังไรร่ำไป นายคนนี้ไม่เอา ก็เสนอให้อีกเป็นหมื่นเป็นแสน กหาปณะ แต่ให้ออกจากพระรัตนตรัย นายคนนี้ก็เลยบอกว่าท่านเป็นใคร ทำไมถึงมาโถดูถูกพระรัตนตรัยมาดูถูกเราถึงขนาดนี้ เราบูชาพระรัตนตรัยสุดเกล้าสุดเศียรอย่าว่าแต่แสนแต่โกฏิทรัพย์ของท่านเลยต่อให้เอาสวรรค์มาแลกฉันก็ไม่เอา ท่านเป็นใคร คนนี้ก็บอกว่าเป็นเทวดา ก็ ปรากฏตัวสำแดงเดชให้เห็นเป็นเทวดา นายโรคเรื้อนคนนี้ก็ชี้มือด่าไล่หนี ไล่หนีอัปเปหิเทวเตเตหิเทวดาชาติชั่วไสหัวไปให้พ้นอย่ามาประทุษร้ายศรัทธาอย่ามาประทุษร้ายพระรัตนตรัยเลย พระอินทร์ต้องน้อมเศียรอภิวาท อหัญจะสีรสัมปันเนจิรรัฏฐสมาหิเตสัมมาปปชิเตวันเทพมจริยปรายเน ยังนมัสสันติเทวดาเราไหว้ท่านเทวดาทั้งหลายไหว้คนอย่างท่าน ผู้มีศีลมั่นคงผู้มีจิตตั้งมั่นอย่างนี้ผู้มีพรหมจรรย์อยู่เบื้องหน้าผู้บวชแล้วโดยชอบเราไหว้ท่าน อันนี้เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่พระราชาจนถึงคนยากไร้โรคเรื้อน เมื่อมีคุณธรรมระดับนี้ มีแต่ประโยชน์ชีวิตเดี่ยวชีวิตคู่ชีวิตหมู่ชีวิตสังคม จะอยู่กันอย่าง แนบแน่นกลมกลืนเป็นเอกภาพท่ามกลางความแตกต่างมายมากหลากหลาย กลายสู่ความสนิทแนบกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวด้วยอำนาจแห่งธรรม จะอยู่ในสังคมแบบใดก็อยู่ได้ด้วยธรรมประเภทนี้